สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น รองผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพเปิดเผยว่าคณะพนักงานสอบสวนคดีทุจริตระหว่างนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวผู้กล่าวหากับกลุ่มผู้ต้องหารวมห้าคน กรณีเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมีการเรียกรับทรัพย์สินรวมทั้งผลประโยชน์อื่นๆได้สรุปสำนวนการสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสำนวนการสอบสวนพร้อมพยานหลักฐานรวมสิบเอ็ดแฟ้มจำนวน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ แผ่น โดยตนได้มอบให้พันตำรวจโทภูริศศรีบุญเรืองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปปปนำสำนวนทั้งหมดไปเสนอต่ออธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตพิจารณาเรียบร้อยแล้ว สำหรับคดีนี้นายณัฐกิจได้กล่าวหานายยศวริชชูกล่อมหรือเจ๋ง ดอกจิกกับพวกรวมห้าคน ต่อพนักงานสอบสวนบกปปปเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องกันได้ถูกกลุ่มผู้ต้องหาเรียกเอาทรัพย์สินโดยทุจริตต่อหน้าที่เหตุเกิดที่รัฐสภาเขตดุสิต กรมการข้าวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครและที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยทรัพย์ที่ถูกประทุษร้ายเป็นเงินจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ต่อมาตำรวจบกปปปนำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้าจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาไว้ได้ก่อนนำตัวกลุ่มผู้ต้องหามาสอบสวนและแจ้งข้อหาที่บกปปปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อเนื่องกัน สำหรับผู้ต้องหาทั้งห้าคนนั้นประกอบด้วยนายวริชชูกล่อมอายุ หกสิบห้า ปี ผู้ต้องหาที่หนึ่งถูกดำเนินคดี หก ข้อหาประกอบด้วยเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ ร่วมกันเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเป็นการตอบแทนโดยวิธีอันทุจริตหรือผิดกฎหมายอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับ ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป สำหรับนายศรีสุวรรณจันยาอายุ ห้าสิบห้า ปีนักร้องเรียนชื่อดังผู้ต้องหาที่สองนางสาวพิมณัฐฐาอายุ สามสิบสี่ ปีผู้ต้องหาที่สามนายเอกลักษณ์ อายุ สี่สิบเจ็ด ปีผู้ต้องหาที่สี่และนางสาวณภัทรประภา อายุ สี่สิบสาม ปีผู้ต้องหาที่ห้าทั้งหมดจะถูกดำเนินคดีเหมือนกันรวมหกข้อหาประกอบด้วย ร่วมกันสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งร่วมกันสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเอง ร่วมกันเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเป็นการตอบแทนในการจูงใจหรือได้จูงใจเจ้าพนักงาน ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพและชื่อเสียง ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมหรือยอมให้ตนได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับ ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป